ประธานบริษัทกู้เยี่ยนถิงตกใจพบว่าว่าตนเองนั้นคู่มันสามารถย้ายรถที่ติดอยู่ได้ด้วยมือเปล่าทําให้ประธานบริษัทตกใจจนทําโทรศัพท์หลุดมือตกลงพื้นเสร็จแล้วไปกันเถอะแต่รถของคุณน,นี่ไม่มีทั้งวัวและมา้าจะใช้อะไรลากล่ะคุณกู้รถเป็นอะไรไปไม่มีอะไรแล้วเชิญขึ้นรถแต่รถเพิ่งขับไปได้ครึ่งทางผู้ช่วยก็แจ้งว่าพวกเขาไม่มีน้ํามันแล้ว แต่ในวินาทีถัดมาเด็กสาวก็ดีดนิ้วดาบบินเล่มหนึ่งก็พุ่งออกมาแต่ประธานบริษัทกลับดื้อดึงไม่ยอมถึงฉันจะอยู่ที่นี่รอเจ็ดแปดชั่วโมงก็จะไม่ขึ้นรถเก่าของคุณขึ้นรถเด็กสาวไม่สนใจอะไรทั้งนั้นดึงประธานบริษัทขึ้นรถสุดท้ายก็ขี่ดาบออกไปท่ามกลางสายตาที่ตกใจของผู้ช่วยที่แท้เด็กสาวคือเซียนหญิงจากสวรรค์วันนั้นเธอได้รวบรวมสมุนไพรที่เก็บมาไว้ด้วยกันเพื่อปรุงขณะที่เธอเพิ่มไฟกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเตาอบระเบิดขึ้นมา ทำให้จิตวิญญาณของเขาได้ข้ามไปอยู่ในร่างของคู่มั่นของประธานบริษัทเมื่อเด็กสาวตื่นขึ้น,นมากลับพบว่ามีคนแปลกหน้าล้อมรอบอยู่เต็มไปหมดนี่ที่ไหนกันนะไม่ใช่เหรอสแสดงละครจริงจังขนาดนี้เลยเหรอแซงทําเป็นมีความรับผิดชอบทําไมนี่มันชัดเจนว่าเป็นคนอุบายทําร้ายตัวเองเพื่อให้ศัตรูตายใจวันนี้คุณกู้มาเยี่ยมกองถ่ายนี่คือการแย่งความสนใจจากนักสแสดงหญิงส้งใช่ไหมทุกคนว่างกันขนาดนี้เลยเหรอถ่ายทําเสร็จแล้วเหรอ หลิงซีทีอย่าคิดว่าจะใช้วิธีนี้เพื่อดึงดูดความสนใจของฉันเธอเพื่อที่จะได้แต่งงานกับฉันใช้กลยุทธ์ทุกอย่างจริงๆอาศัยการมั่นที่เราทําไว้ตอนเด็กที่ได้ตกลงกันไว้เริ่มจากการหลอกลวงคุณยา่าละครมันฝรั่งทอดบีบให้ฉันแต่งงานแล้วยังวางแผนใส่ระเย,ยนห้านทําให้เธออับอายต่อหน้าสาธารณะทําให้เธอรู้สึกอับอายและโกรธมากเกือบจะฆ่าตัวตายครั้งนี้กลับทําให้เกิดฉากที่บีบให้ต้องตายหลิงชีที เธอได้แต่ต้องเส้นแบ่งของฉันแล้ววันนี้งานแต่งนี้ฉันยกเลิกแล้วเด็กสาวก็ดูงงวยในทันทีขณะที่เธอมองไปรอบๆด้วยความสงสัยประธานบริษัทหยิบกาดชดเชยอ,อย่างมูลค่าหนึ่งร้อยล้านขึ้นมาอย่างไม่ใส่ใจเมื่อเห็นประธานบริษัทโยนกาดมาทางเธอเด็กสาวเข้าใจผิดคิดว่าประธานบริษัทตั้งใจจะทำร้ายเธอเธอจึงเผากาดมูลค่าหนึ่งร้อยล้านจนกลายเป็นเท่าทานประธานบริษัทเห็นภาพนี้ก็โกรธทันที เขาเข้าใจผิดว่าหญิงสาวไม่พอใจเงินที่เขาให้จากนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์ออกมาและบอกให้เธอขอเท่าไหร่ก็ได้เด็กสาวที่ไม่เคยเห็นโทรศัพท์จึงคิดว่ามันเป็นอาวุธแล้วเธอก็โยนยาออกไปทําให้โทรศัพท์เสียหลิงซีฮียินดีด้วยคุณทําให้ฉันโกรธสําเร็จแล้วคําพูดของคุณทําไมฟังแล้วถึงรู้สึกคุ้นเคยจังมันฝรั่งทอดพูดถึงละครคุณนามสกุลกู้หรือฟูฉันได้ยินจากฟ้าข้างบนนี้นางฟ้าตัวน้อยพูดว่าผู้มีอํานาจในโลกนี้ กู้ฟูกันคนละครึ่งนะอย่ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องกับฉันฉันกู้ฉันกู้เยี่ยนถิงจะไม่ใจอ่อนให้กับเธอท่านเพื่อนร่วมทางฉันเห็นว่าวันนี้เธอมีภัยจากการสูญเสียเงินทองนี่ก็ไม่ใช่เพราะเธอหรอกหรือฉันพูดจบแล้วอีกหนึ่งสัปดาห์ฉันจะจัดงานแถลงข่าวประกาศเกี่ยวกับเราการยกเลิกสัญญาแต่งงานระวัง ยังหัวเราะอยู่ก็ต้องโทษปากของเธอนี่แหละหลิงชีชีฉันขอเตือนเธอถ้าเธอกล้าพูดเรื่องนี้ออกไปฉันจะเธอไม่มีมารยาทจริงๆฉันเตือนเธอด้วยความหวังดีเป็นเพราะเธอไม่เชื่อเองเธอเป็นได้แค่ของฉันแม้ว่าเธอจะไม่สมบูรณ์ออดนหลอกจนหมดเนื้อหมดตัวทำให้หูหนกตาบอดแขนขาแตกสลายสุดท้ายถูกขังอยู่ตลอดไปใน ห้องใต้ดินที่มืดมนสิ้นหวังนี่มันอะไรที่น่าสงสารสุดๆหลิงฮีทีเธอกล้าหารมากขึ้นเรื่อยๆกล้าสาบแช่งฉันอุ๊ยถึงแม้ชะตาฟ้าลิขิตจะไม่อาจฝืนได้ฉันไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้แต่เงินสามารถทําให้ฉันช่วยได้เพียงแค่เงินถึงที่ข้าจะช่วยเจ้าฝืนชะตาฟ้าลิขิตเพื่อนร่วมทางลองพิจารณาดูหลิงีทีเจ้ารับบทเป็นพระ ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นอาจารย์อย่าคิดว่าการทําตัวแบบนี้จะทําให้แ้่งทําเป็นมีวิชาอาคมเจ้าพูดว่าใครเป็นปีศาจถ้าผู้เป็นเซียนแต่เป็นดอกไม้ในสวรรค์ปีศาจถ้าผู้เป็นเซียนหยวนตันที่ไหนก็ไม่สามารถทําให้เสียหน้าได้ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงแปลกประหลาดนักในวันนี้คำพูดที่เธอเพิ่งพูดเมื่อกี้อุ้ยหมดเนื้อหมดตัวเพราะถูกหลอก ทำให้หูหนวกตาบอดแขนขาแตากสลายสุดท้ายถูกขังอยู่ตลอดไปในห้องใต้ดินมืดมนสิ้นหวังเจ้าพึ่งหนาวใช้พลังเวทมากเกินไปแต่ไม่เป็นไรอีกสักครู่ฟ้าจะกลับมาเป็นปกติพี่ เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมไอยเยียนเจ้าจะทําให้เป็นแบบนี้ได้อย่างไรหลิงทีทีทฉันอยู่ข้างนอกก็ได้ยินเสียงดังป๊อกแป๊กจากข้างในที่แท้คุณตั้งใจจะทํากับพี่ชายของฉันบังคับให้เขาทําตามนะฉันนะอย่ามาแซงทําเป็นว่าโดนทําร้ายเลยคุณจะมีหน้าหนากว่านี้ได้ไหมอย่าให้มันหนาขนาดนี้เลยฉันบอกคุณนะพี่ชายของฉันกับพี่สาวเย็นรานเป็นคู่รักที่เหมาะสมกันในสังคมนี่มันยุคไหนแล้วคุณยังอยากก้าวไกยเรื่องของคนอื่นอยู่เหรอจะไม่อายเลยหรือ แย่จังแย่จริงๆผู้ชายที่บริสุทธิ์และสะอาดมากกลับถูกคนวางแผนกลวงใครกำลังพูดอยู่นอกจากจะเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วยังต้องเข้าไปทำงานตลอดชีวิตถูกคนอื่นดูถูกสารพัดกล้าหาญที่จะใส่ร้ายฉันวันนี้ฉันจะสั่งสอนคุณให้ดีสั่งสอนคุณให้รู้จักเจอวี่นี่มันพี่น้องแท้ๆเลยแต่ละคนยิ่งแย่กว่าเดิมคงมีปัญหาที่หลุมศพบรรพบรุษแน่ๆพี่คุณลองฟังดู<ๆ>เธอกำลังพูดอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ฉันพูดอะไรเจอวี่ฉันรู้คุณมีอคติกับน้องสาวชีชีหน่อยไหมแต่เธอไม่ได้พูดอะไรเลยนะฉันกลับได้ยินเข้าเสียงในใจของหลิงชีชีน้องสาวชีชีฉันได้ยินมาว่าคุณเพิ่งถ่ายละครแล้วโดนระเบิดให้ฉันช่วยแต่งหน้าคุณหน่อยไหมเดี๋ยวนี้จะถ่ายฉากถัดไปแล้วมาสู้กับฉัน เอาของที่ทําให้มีปัญหามาให้ฉันใช้อยากทําให้ฉันแพ้และอับอายต่อหน้าข้ายังกล้ามาโชว์ภูมิปัญญาต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญมาเถอะคุณยังให้คุณแต่งหน้าตัวเองเถอะฉันเห็นว่าบัตรอรอของคุณดูจางไปหน่อยนะหรือจะให้ฉันตกคุณสองทีดีไหมคุณทําอะไรอยู่พี่เย็นรานเธอจะเป็นไปได้ยังไง จะเป็นไปได้ยังไงหรือว่าเรื่องที่เธอพูดก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนี่มันเป็นไปไม่ได้เลยเฟรนด์ฟรายพูดถึงละครน้องสาวชีชีหลิงชีชีฉันแค่จะแต่งหน้าทําให้คุณทําไมถึงทําให้คุณไม่พอใจล่ะคุณอย่าพูดว่าน้องสาวตลอดนะคุณควรมีมารยาทหน่อยนะถ้าคิดดูแล้วถ้าคือเซียนที่อายุมากกว่าคุณย่าของคุณคุณย่ายังอายุมากกว่าหลายร้อยปีหลิงชีชีเยียนหลานเป็นนักแสดงหญิงซึ่งมีชื่อเสียงให้เธอแต่งหน้าทําให้คุณเถอะ นี่คือโชคดีของคุณคุณอยากได้โชคดีนี้ไหมยังเป็นนักแสดงหญิงชื่อดังอีกด้วยฉันเห็นชัดเจนว่าเธอคือราชินีแห่งทะเลเลี้ยงปลามากมายขนาดนี้เย,ยนหลานเป็นที่ยอมรับว่าเป็นเทพธิดาที่บริสุทธิ์เดบิวต์มาหลายปีไม่มีข่าวเช้าเลยหรือว่าเธอยังมีอีกด้านที่ฉันไม่รู้ฉันรู้คุณยังโกรธฉันอยู่หรือในโลกออนไลน์บอกว่าฉันกับไอเย,ยนคือคู่รักที่เหมาะสมกันนั่นเป็นแค่การเขียนมม่วของบัญชีการตลาดคุณอย่าไปใส่ใจเลยคู่รักที่เหมาะสมกัน ฉันเห็นว่าน่าจะเป็นฟู้หวาและเฟิ่งหวาใช่ไหมแบบที่ติดประตูในช่วงปีใหม่ขอโทษนะพี่โดยปกติฉันจะไม่ขำง่ายง่ายเว้นแต่ฉันจะอดไม่ได้ฉันคิดว่าเรามาหาแพทย์ให้เธอกันเถอดดูให้ดีๆว่ามีปัญหาอะไรฉันว่าควรหาคนให้เท<ต>พเจ้าช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้เธอทุกคนมาครบแล้วใช่ไหมเปลี่ยนฉากแล้วเปลี่ยนอะไร งานถ่ายทำไปกันเถอะนักแสดงหญิงส้งเมื่อกี้ลืมถามคุณหน้าคุณเป็นอะไรไปแพ้ฝุ่นนิดหน่อยปิดบังนิดหน่อยก็พอคุณทำงานได้จริงๆอันนั้นผู้ดูแลสถานที่ไปดูดฝุ่นให้ฉันสะอาดหน่อยละครของเรานี่มีการสนับสนุนจากคุณนั่นแทบจะเป็นเสริมพลังเหมือนเสือมีปีกมังกรบินงูเต้นงูที่มีโชคลาภและมังกรที่พันกัน ปีงูโชคดีรายได้จากช่วงเทศกาลตรุษจีนต้องขายดีแน่นอนแล้วฉันล่ะฉันละ่ะ <You S 2> คุณหนะ้าขอให้คุณประสบความสำเร็จ <Keep it. S 2> สู้สูอันนั้น <All the S 1> ทุกแผนกเตรียมพร้อมแล้วนะรอให้กล้องมาถึงเราก็จะเริ่มถ่ายทำอันนั้นนักสแสดงหญิงส่ง <You S 2> คุณหนะ้าขึ้นรถไปพักผ่อนนะบอกว่าใช้เวทมนต์ที่แข็งแกร่งมาก ใครทำให้กล้องของฉันพังนี่มันจริงๆที่ทำให้ทีมงานพังเริ่มจากการเล่นไฟแล้วก็เป็นการทำนายตอนนี้ยังทำลูกระเบิดอีกเธอเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่เรียนรู้เรื่องราวที่ผิดเพี้ยนเหล่านี้หลิงชีชีเธอเข้าไปในกองถ่ายได้ยังไงเธอไม่รู้เหรอกล้าทำเรื่องวุ่นวายในกองถ่ายอีกเธอรู้ไหมว่าอุปกรณ์เหล่านี้ของฉันราคาเท่าไหร่ฉันจริงๆแล้วคิดว่าเป็นเวทมนต์แย่ที่สุดฉัน ก็แค่ชดใช้ให้เธอยาเม็ดนี้ของฉันมีค่าเหลือเกินมีพลังมากเสียนมากมายขอให้ฉันช่วยฉันยังไม่อยากให้เลยหลิงชีฮีเธอใช้การแสดงที่แย่ดูถูกฉันก็พอเถอะตอนนี้เธอยังใช้สิ่งนี้ยาเม็ดที่ชำรุดตมาหลอกล่อสติปัญญาของฉันฉันอย่าทำตัวให้ต่ำต้อยทำตัวให้ต่ำต้อย เธอชอบอย่าทำให้ตัวเองระเบดิดเล่นนะเธอไม่จ่ายเงินเธอยังใช้สิ่งนี้ทำร้ายฉันยาเม็ดเป็นเธอที่บีบให้มันระเบิดจะให้ฉันโทษตัวเองได้ยังไงช่างเถอะช่างเถอะฉันยืมอาวุธเวทมนต์ของฉันใช้สักครั้งเถอะฉันเพิ่งใช้ไปมีประสิทธิภาพดีมากเธอจะจบเมื่อไหร่ห้ามฉันจะห้ามคุณในทุกวงการคุณเป็นคนยังไงกันแน่เครื่องรางของฉันข้างนอกคนอื่นยังไม่สามารถสัมผัสได้เลยฉันมีน้ำใจ ยืมให้คุณใช้ครั้งหนึ่งคุณถึงกับจะฆ่าฉันเลยเหรอคุณนี่มันเหมือนหมาป่าที่มีตาขาวพี่เธอใช่ไหมอาจจะตอนนั้นเราไม่ค่อยเข้าใจเธอฉันจะโทรแจ้งตำรวจก่อนที่ทนายของฉันจะมาถึงฉันจะไม่พูดกับคุณอีกแม้แต่คำเดียวฉันจะพูดความจริงฉันจะชดใช้ให้เธอสิบล้านพ่อไหมมากเกินพอขอบคุณประธานกู้ประธานกู้ใจดีมาก อาวุธลับชิ้นนี้ถึงกับมีค่ามากกว่ายาอายุวัฒนะของฉันยังมีค่าคุณแกล้งทำเป็นอะไรหมาป่าหางใหญ่พี่ชายฉันเคยให้คุณค่าชดเชยการเลิกมัหนึ่งอยล้านทำไมคุณไม่เอามาแสดงแข็งแกร่งแต่มันไม่ใช่แค่หนึ่งร้ยล้านนะหนึ่งร้ยล้านมันเท่ากับทองคำเท่าไหร่เฟรนฟรายพูดถึงละครทองคำที่เหลือหนึ่งรยล้านสามารถทำให้ห้องนี้เต็มไปด้วยแล้วหนึ่งรยล้านของฉัน ถูกคุณเผาไปทำไมฉันถึงไม่ได้สึกยาเสียใจบ้านทองคาที่รักของฉันปล่อยมือตอนนี้รู้สึกเสียใจแล้วช้าไปแล้วฉันบอกเธอแล้วยังไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้าชนกับพี่ชายฉันงานแต่งนี้ยกเลิกแล้วเอาเลยเธอแบบนี้ออเยี่ยนจะยิ่งเกลียดเธอตำแหน่งคุณนายกู้ต้องเป็นของฉันเท่านั้นฉันตกลงยกเลิกการมั่นแล้วเธอช่วยได้ไหมให้ฉันอีกใบหนึ่งเถอ ยกเลิกกี่ครั้งก็ได้ช่วยด้วยนะตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาย,ยกเลิกการมั่นฉันต้องทำให้ชัดเจนสิ่งที่เธอพูดจริงหรือไม่กันแน่ไม่ยกเลิกการแต่งงานแล้วเธอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าตอนนี้กลับไปกับฉันพี่ทำไมเธอถึงที่เหนียวแบบนี้กล้าชิงปลาที่อ้วนที่สุดของฉันรอฉันด้วยนะเฟรนด์ฟรายพูดเรื่องละคร ตายหลิงชี้ชี้หลิงลี่ฉันไม่สนใจเรื่องพวกนั้นเม็ดยาเก่ามาจากไหนห้ามเอาออกมาใช้แบบนี้อีกสาวสวยมาลองว่ายน้ำออกกำลังกายกันเถอะหนึ่งร้อยล้านให้ฉันเถอะให้ฉันทั้งหมดวันหนึ่งยังไม่ได้ส่งกานเลยตอนนี้ดีแล้วเสร็จงานทันทีถึงแม้จะไม่รู้ทำไมถึงมาอยู่ที่ที่น่ากลัวแบบนี้แต่ที่นี่สนุกกว่าจักรวาลเซียนมาก ระหว่างทางมีคนแจกเงินบ้านทองทาหลังหนึ่งผู้หญิงคนนี้ทำเรื่องใหญ่ในกองถ่ายวันนี้หรือว่าเธอคิดจะเลิกเล่นละครเปลี่ยนไปทำฟิตเนสแล้วทำไมถึงหยุดกระทันหันไม่ใช่บอกว่าจะกลับไปเหรอรถติดอยู่ ขับออกไปไม่ได้คันนี้ใช่ไหมอืมรถของฉันติดอยู่รีบหาคนมาขยับหน่อย เสร็จแล้วไปกันเถอะแต่รถของคุณนี่ไม่มีทั้งวัวและมา้าจะใช้อะไรลากหละ่ะประธานกู้รถเป็นอะไรไม่มีอะไรแล้วเชิญขึ้นรถ,สถนเสื้อผ้าให้คุณไว้ในนั้นแล้วทำไมฉันก็ต้องดูตอนเปลี่ยนเสื้อผ้าถ้าคือเสี่ยนมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น แท้จริงแล้วคุณคือวัวมาใช่ไหมประธานกู้รถหมดน้ำมันแล้วต้องไปเติมน้ำมันเติมน้ำมันลงมาอยู่ใคร คุณย่าคิดถึงคุณคืนนี้กลับมากับเยี่ยนถิงมาทานข้าวกับฉันหน่อยอะไรนะคุณยา่ากล้าพูดแบบนี้เหรอคุณยา่ารู้แล้วฉันจะพาเธอกลับไปประธานบริษัทกู้เยี่ยนถิงนี่มันรถมาที่นี่ต้องใช้เวลาหกชั่วโมงจะถึงกลางดึกแล้วจะนั่งรถของฉันไหมรถของคุณ ถึงฉันจะอยู่ที่นี่รอเจ็ดแปดชั่วโมงก็ไม่ได้นั่งรถเก่าของคุณขึ้นรถผู้ชายที่พูดจาไรา้สาระกอดแน่นๆเดินผิดทาง <ๆ S 2> เก็บดาบคุณทำไมด่าฉัน น่ารักจังทักษะดีนี่นี่มันมีอะไรยากรีบเอาคาปิบาร่าของเจ้าชายกลับมาไม่งั้นฉันจะให้พวกคุณทั้งหมดไปตายตามคุณทำผิดอะไรอีกแล้วคุณไม่ได้ยินที่เขาพูดเหรอือจะให้เราทั้งหมดไปตายตามเหรอรีบไปเข้าไปไม่ใช่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการคาปิบาร่าสิ่งที่ฉันต้องการคือคาปิบาร่าที่คุณย่าส่งให้คาปิบาร่าที่มีชีวิตเริ่มทำเรื่องไร้สาระอีกแล้วลุง อืมกล้าต้องตาเจ้าชายผู้หญิงที่น่ารำคาญเจ้าชายบ้านของคุณมีบัลลังที่ต้องสืบทอดเขาชื่อหวังนามซื่อลุงคุณไล่พวกเธอออกหมดเลยพวกเธอไม่ระวังค่าปิบาราของฉันถ้าคุณยังวุ่นวายอีกฉันจะตัดเงินค่าขนมของคุณลุงคุณแกล้งฉันฉันไม่สนใจคุณรีบไปหาสิถ้าหาไม่เจอฉันจะอดตายเสียงดังเกินไปหูบปากค่าปิบาราของคุณไม่ต้องการคุณแล้ว กลับบ้านไปหาคุณแม่แล้วคุณผู้หญิงใจร้ายฉันให้คุณย่าขับคุณออกไปเขาแค่เด็กคนหนึ่งเด็กน้อยฉันยังจัดการคุณไม่ได้ถ้าจะให้ยางเงียบเสียงคุณอันนี้ไม่มีผลข้างเคียงใช่ไหมมีสิแน่นอนว่ามีถ้ากินแล้วจะ่ะอวัยวะภายในจะแตกสลายมีเลือดไหลาจากรูทั้งเจ็ดลูกชายลูกชายลูกชายคุณเป็นอะไรของขวัญของฉัน ทำไมคุณถึงเงียบไปอย่าทําให้คุณแม่ตกใจนะถ้าคุณมีอะไรเกิดขึ้นคุณแม่ก็จะไม่อยู่แล้วเริ่มต้นที่ศูนเฟรมจริงๆแล้วลูกย่อมเหมือนแม่เสียงดังเหมือนกันหลิงซีฮีคุณเลิกยุ่งได้หรือยังร้องให้เธอร้องให้เธอยังไงก็ร้องให้ได้ไม่กี่วันหรอกหรือว่าพี่สาวและเจ้าชายมีอันตรายเมื่อเร็วๆนี้ ฉันได้ยินผิดไปหรือเปล่าเมื่อกี้หลิงชี่ีใครให้คุณมาที่นี่คุณรู้ไหมคุณคือคนที่ไม่เป็นที่นิยมที่สุดในตระกูลกู้คนที่ไม่เป็นที่นิยมที่สุดฉันไม่รู้สิเขาดึงฉันมาที่นี่ฉันก็พูดแล้วเมื่อกี้ที่ประตูฉันไม่อยากเข้ามาเฮเป็นคุณย่าที่คิดถึงเธอคุณย่ารู้ดีกำลังยุ่งเรื่องของคนอื่นหลิงชี่ีคุณยังตามมาถึงบ้านอีกช่างไม่อายจริงๆ เยียนหลานป้าฉันคิดถึงคุณมากเจ้าชายอย่าพูดมั่วเยียนหลานคุณมาที่นี่ได้แล้วไม่อย่างนั้นล่ะบางคนช่างคิดว่าตัวเองเป็นคุณนายตระกูลคู่จริงๆพี่สาวจินอยู่คุณอย่าพูดแบบนี้ชีชีคือคู่มั่นของออเยียนการมาร่วมงานเลี้ยงที่บ้านเป็นเรื่องปกติเป็นเพราะฉันกับออเยียนมีโชคแต่ไม่มีส่วนร่วมคุณตอนนี้ คุณพาเขาไปโชคชะตานี้ฉันยังไม่ต้องการคุณไม่อยากแต่างงานกับฉันขนาดนี้เลยเหรอคุณอยากเข้าใจผิดฉันกับเธอเป็นเพื่อนกันแต่มันไม่ใช่แค่เพื่อนธรรมดาคุณเป็นปลาในชีวิตของเธอเกิดอะไรขึ้นฉันสามารถได้ยินเสียงในใจของเธอมุมปลาปลาอะไรฉ<ม>ันเป็นปลาเริ่มบ้าขึ้นมาอีกแล้วคุณเงียบหน่อยที่นี่ก็เงียบด้วย หรือว่าฉันไม่ควรมาที่นี่ทำให้ทุกคนไม่สบายใจเป็นเพราะฉันเกินความจำเป็นฉันจะไปเดี๋ยวนี้เย็นรานมาแล้วทำไมยังไม่เข้ามาอีกคนที่ไม่ควรมาก็มาที่นี่กินอื่อเหรออย่าพูดมั่วเธอคือแม่ของฉัน แม่คุณคุณแม่แม่ของกู้เยี่ยนถิงจริงๆแล้วดูอ่อนเยาว์มากถ้าไม่พูดก็คิดว่าเป็นน้องสาวของเขาอย่าคิดว่าชมฉันสองสามคำฉันจะให้อภัยคุณใครชมคุณฉันบอกคุณคุณนายของตระกูลกู้ต้องเหมือนฉันอ่อนหวานและสง่างามท่าทางสง่างามฉันพูดไปหลายครั้งแล้วให้เงินแล้วคืนเขาไม่ให้เงินฉัน แม่ฉันสามารถเป็นพยานได้นะ <you> really จริงๆแล้วไม่ได้คืนเงินคุณ <should> ควรจัดการกับลูกชายคนโตของคุณนะเจอวี่เริ่มมีปิดแล้วกู้เยี็ยนถิงไอเด็กน้อยน่ารำคาญเธอเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่า ว้าวสง่างามจริงๆโดยรวมแล้วครอบครัวเราทั้งหมดเห็นด้วยเยียนรานคือคนที่เหมาะสมกับตระกูลกู้คุณนายคนอนาคตอ่าบ้านคุณนี่เหมือนหลุมไฟแม้แต่สุนัขก็ไม่กระโดดลูกสาวคนโตฆ่าตัวตายลูกชายคนโตตายอย่างน่าสังเวชลูกชายคนเล็กเหยียบจัดเย็บผ้าหลานชายถูกกันโชคตัวเองก็ถูกผลักเข้าไปในชาปนสถานถูกเผาตายอย่างทรมานครอบครัวนี้น่าสงสารจริงๆ เธอฉันฉันพูดอะไรตรงพูดไม่ว่าจะจริงหรือเท็จฉันไม่อนุญาตอย่างเด็ดขาดให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกันโชคเจ้าชายจะถูกหลานอย่าไปยุ่งนะเธอเชื่อไหมว่าฉันจะฉีกปากเธอทั้งเมืองเจียงใครกล้าทำร้ายตระกูลกู้จะเป็นไปได้อย่างไรเธอพูดถึงจุดจบแบบนั้นพี่สาวอย่าโกรธจะได้รับบาดเจ็บเธอได้สาปแช่งครอบครัวเราอย่างนั้นแล้วคุณยังปกป้องเธออยู่กลัวว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บที่ฉันพูดคือคุณจะได้รับบาดเจ็บ บางเรื่องฉันไม่รู้ว่าควรจะบอกคุณหรือไม่ถ้าไม่รู้ว่าควรพูดหรือไม่ก็อย่าพูดดูแลอุปกรณ์ที่คุณควบคุมให้ดีให้เธอพูดเธอะฉันจะดูว่าวันนี้จากปากของเธอจะสามารถพูดอะไรที่มีค่าออกมาได้เฟรน์ฟรายพูดถึงละครเฟรน์ฟรายพูดถึงละคร,ะครหมวกที่ใส่วันนี้สวยจริงๆทุกคนอื่นนอกใจแล้วยังไม่รู้ตัวความสวยนี้ได้มาจากการแลกกับสติปัญญ,ญาใช่ไหมหวังหมิงนอกใจแล้ว คุณนี่ไม่ใช่ระบบคู่สมรสแบบหนึ่งชายหนึ่งหญิงเหลอจะไปเลี้ยงคนอื่นนอกบ้านได้ยังไงคุณอย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่นเลยสามีของฉันเขาดีกับฉันมากชีชีคำพูดของคุณมันเกินไปแล้วทั้งเมืองเจียงไคไม่รู้สามีของพี่จินอยู่เป็นคนที่หลงรักภรรยาอย่างมากพ่อแม่ของฉันเป็นคู่รักตัวอย่างเลยนะ แน่นอนว่าต้องแซงทำเป็นดีกับพวกคุณไม่อย่างนั้นจะหลอกเงินพวกคุณได้ยังไงเลี้ยงคนอื่นข้างนอกเหรอคุณพูดมัว่วสามีของฉันรักฉันแล้วเขาจะไม่มีวันอยู่ข้างนอกมีผู้หญิงคนอื่นเครื่องหลังของประโยคพูดถูกนะฉันไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิง ไม่เหมาะสำหรับเด็กแล้วหลิงช,ชีชีฉันจะสู้กับคุณแล้วพี่สาวพี่สาวสงบสติอารมณ์สงบสติอารมณ์คุณดูสิพูดแล้วคุณก็ไม่พอใจคุณนี่นะสามีของคุณข้างนอกมีสามีคนอื่นเหรอและเขายังเป็นอันนี้อาจจะประเพณีของเราไม่เหมือนกันแต่ที่นั่นของเราการมีคู่สมรสเดียวไม่ใช่ความหมายนี้แต่ เฟรนด์ฟรายพูดละครเขาแต่างงานกับคุณเพราะมีจุดประสงค์อื่นแ,และอยู่ที่พวกคุณเป็นอะไร Sis, พี่สาว s <S ยาเฉพาะของหลิง,ลงชีชีคนตายก็สามารถฟื้นคืนชีพได้พี่สาว <Impossible. S 1> เป็นไปไม่ได้ แม่เจ้าชายจะปกป้องคุณเกิดอะไรขึ้นคุณก็สามารถได้ยินเสียงในใจของเธออืมหรือว่าเธอพูดความจริงทั้งหมดแม่สบายใจเถอะเรื่องนี้ให้ฉันจัดการเองใครก็ตามที่กล้าท,ทำร้ายครอบครัวกู้ฉันจะทำให้เธอต้องชดใช้อืมที่จริงอยู่หลิงชีชียังเด็กอยู่ไม่มีการปิดบงังเธอไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณโกรธคุณอย่าไปถือสากับเธอเลยฉันตั้งใจนำรังนกที่มีคุณภาพดีมาฝากคุณดีต่อร่างกายคุณลองชิมดู รสชาตินี้เหมือนชาเขียวห่างกันตั้ง800ถนนก็ยังได้กลิ่นจะเล่นละครอะไรอีกคุณน่าจะไปเปิดร้านชาเยนรานยังคงใส่ใจคุณเจวี่นี่คือรองเท้ากีฬารุ่นใหม่ที่ฉันซื้อให้คุณเฟรนฟรายพูดละครเฟรนฟรายขอบคุณคุณนะเฟรนฟรายพูดละครพี่เยนรานพี่เยนรานคุณดีจริงๆอายียนนี่คือสิ่งที่ฉันตั้งใจทำกับอาจารย์อาลุนแว่นกันแดดที่สั่งทำพิเศษ ถูกหลอกจนหมดเนื้อหมดตัวทำให้หูหนกตาบอดของขวัญชิ้นนี้ช่างยอดเยี่ยมจริงๆเจ้าชายน้อยดูสิว่าฉันเตรียมอะไรให้คุณค้าปิบราที่คุณชอบที่สุดเกิดอะไรขึ้น ส่งของขวัญได้เก่งจริงๆจ่อจงไปที่จิตใจคนเลยนะร้องให้ให้ร้องจนทําให้โชคลาบหายไปหมดอยากจะให้ยางเงียบปากอีกสักเม็ดชี้ชีขอโทษจริงๆนะฉันไม่รู้ว่าคุณมาเลยไม่ได้เตรียมของให้คุณอย่าฉันไม่ต้องการของพวกนี้ไม่ใช่ของหมดอายุก็เป็นของไม่มีคุณภาพรองเท้าอันนั้นไม่รู้ว่ามีคนใส่มากี่คนแล้วมีเชื้อราที่เท้ากันหมดแล้วของขวัญชิ้นนี้ขยะในบ้านต้องทําความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม คุณป้าของขวัญชิ้นสุดท้ายนี้ให้กับคุณนี่คือในงานประมูลสร้อยข้อมือสีเขียวอันล้ำค่าสร้อยข้อมือนี้ดูไม่เหมือนของปลอมเลยนะได้ยินมาว่าคุณป้าชอบเลยให้คนไปซื้อมาสร้อยข้อมือนี้มีปัญหา